สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วครับกับ Fishing Trip นะครับวันนี้ผม จะพาทุกท่านไปตกปลานะ หมายมหาชนหินสามกองนะครับ เอาเรือคายักมาสำรวจหมายกับนัตเตอร์นะครับ ครั้งก่อนมาตีชายฝั่งเดินเข้าไม่ถึงตามหมายตามหินนะครับก็เลยเอาคายักมาลงมันซะเลยง่ายๆนะครับ เป็นการ เคลื่อนที่แบบง่ายๆหมายไม่ไกลหมายใกล้ๆนะครับเดี๋ยวมาลองลุ้นกันว่าผลงานจะเป็นยังไงงานหลักๆก็จะเป็นเหยื่อปลอมเหยื่อปลั๊ก micro jig นะครับนะ ไปกันเอาของลงครับเวลามีน้อยวันนี้น้อยมาก <laughs> ไปครับคุณผู้ชมนะวันนี้เอาเรือมาทั้งหมด2 ลำ ของนัตเตอร์ลำหนึ่งนะของ Fishing Trip ลำหนึ่ง Fishing Trip เขาก็จะมีแบบ เป็นเรือหมันของเขานะครับ เขาก็จะมีเรือหมันของเขานะ มองเห็นกันไหมมุมวันนี้เป็นมุมด้านหลังเนอะ อุ้ย ลมดันออกนอกดีแท้ มาวันนี้มาหินสามกองนะท่านผู้ชมแต่ผมจะยังไม่สำรวจตรงหินสามกองนะเพราะมันมีปลาอยู่แล้วแหละจะเป็นปลาเล็กปลาใหญ่ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่มันจะมีหินอยู่ ระหว่าง หินกับทุ่นนะครับออกไปทางปากน้ำ ผมจะไปสำรวจดูว่ามันจะเป็นยังไงนะว่ามันจะมี
โดน
ฮะ เริ่มต้นก็เอาแล้วเหรอของชัยเตอร์
น่ารักอ่ะ
โอ้ยตะมูตะเมีย ไม่ถ่ายให้หรอกตัวเล็กไม่สมศักดิ์ศรี นะ คืองานหลักๆของเราวันนี้ก็จะเป็น micro jig กับ เหยื่อปลอมนี่แหละท่านผู้ชม
ตัว
นะ โห เอาเรือออกมาขนาดนี้ยังจะไอ้นี่อยู่เหรอ
อะไรอ่ะ
เอาเรือออกมาขนาดนี้ยังจะเล่นในปลาเล็กอีกเหรอ
ก็มันโดนเนี่ย
อยู่ปลายกองนั่นแหละโดนอีกแล้วเหรอ เพลินเขาล่ะถ้าจะเล่นปลาแค่นั้นน่ะ ทำไมมันปิวออกมาทางนี้ เมื่อกี้มันจิ๊บ กัดไม่อยู่ เบ็ดใบใหญ่ไปมั้ง ผิดลายผิดลาย ลาย เอาอยู่ผิดลาย มันถึงแล้ว โอ้ ลมแรง
ไม่อยากจะส่งแล้วเดี๋ยวต้องสีตกนะ
โอ้น่าเกลียด
เยอะจัดอะ อะไรเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีไอ้ ซาบิจิมาโศกละ
แล้วแม็กซ์ไปแล้วอ่ะ
นะแบงค์ยึดหมดละ มาท่านผู้ชม นี่เชื้อไอ้ปลาเล็กเพียบเลยชายตรงเนี้ย
ลมพัดหนีไหม
ขอบคุณครับขอบคุณ โอ้ยพอถึงหมายแล้วก็หลุดยังไวเลย เดี๋ยวพายตานลมไว้ก่อน พายตานลมไว้ก่อน
จริงนะเนี่ยเชื้ออะไรกันไม่รู้
นะ
เยอะแยะ
ก็นั่นแหละ มันคือเชื้ออะไร เชื้อแน่นซะเหลือเกิน เนี่ยตรงเนี้ย ซาบิจิต้องเข้าแล้วชายมุมเนี้ย ไป ขนาด15 กรัมยังลงไม่ทันอ่ะคิดดูเอา15 กรัมยังลงไม่ทันอ่ะ
หยอกไปเพราะสายยังวิ่งเลยไปแล้ว
แบบนี้อารมณ์แบบนี้มันต้องเหยื่อสดแล้ว มันจะเป็น ยังไงนะ มาครับคุณผู้ชม เข้ามาริมฝั่งแล้วนะครับ ข้างนอกลมแรงมากนะ ผมก็เลยเปลี่ยน วิธีการคือมาตีปลาเก๋าเล็ก นะครับ โดยการใช้เหยื่อกระดีเหล็กนะฮะ มาดูว่ากระดีเหล็กมันจะเป็นยังไงผลงานนะครับ โดด โดด อะไร กระดีเล็ก จัด ข้างปลาไปแล้วหนึ่งตัวนะ งานปลาเล็กครับงานปลาเล็กครับ ต้องเล่นเหยื่อในตำนานมันถึงจะใช่ ฮะ เหยื่อที่ผมใช้นะท่านผู้ชม นี่กระดีไก่ชนครับ โอ้ แข็งโป๊ก ทิ้งนานไม่ได้เดี๋ยว ตั้งหลักใหม่ก่อน โอ้โห เอาเหยื่อออกจากหินก่อน เราจะทำการ ตีกระดี เพราะเคยมีคนอยากจะเห็น ผมใช้ กระดีเหล็กตีปลาเก๋า
ที่นี่มันก็น่ากลัวอยู่
ฮะ คนที่อยากเห็นก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ เทเตอร์นี่แหละ โอ้ ระดับนี้ เสียเหยื่อไปตั้งเท่าไหร่ไม่เห็นบ่น
มีโหลหมดโหลอ่ะ
เรียบร้อย เนี่ยเหรอ นี่แหละตัวไอ้ปลาเก๋ากัดกระดี
ก็ดี ก็ดีเจอแต่แบบนี้ก็ดี
ปล่อย เอาไหม ต้องตัวใหญ่กว่านี้สิ วิธีเรามันต้องตัวใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ เอา เหยื่อ8 กรัมนะ โอ้ยกดยังแรง <laughs> โอ้ยเพลินเขาล่ะโอ้ย โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยตัวเท่านี้ มีเล็กมันก็ต้องมีใหญ่แหละใช่ ถ้าไม่มีใหญ่เล็กมันจะเกิดมาได้ไงเอาปล่อยเหมือนเดิมครับ เอา ตั้งลำใหม่ ดีแล้วครับเราอยู่ใกล้ๆฝั่งนี่แหละ จะได้ขึ้นฝั่งง่ายๆหน่อย <laughs> ขึ้นฝั่งง่ายๆหน่อย โอ้โดนอีกแล้ว อ๋อตัวปลา <laughs>
จะเอาอะไรกับตรงนี้
เฮ้ยผมเคยได้ปลาใหญ่อยู่เนาะเห็นว่าก็ เอาติดแล้ว เหยื่อเพิ่งตกไปเมื่อกี้ติดแล้ว ผมก็จะหมานเกินนะชาย โอ้ย เนี่ยตัวปลา โอ้ท้อ ปล่อยไป พอช้าๆครับ เอาไอ้แก้ว อยู่อีกแล้ว ตัวเดิมปะเนี่ย ทำไมมันตัวเล็กลงเล็กลง เหมือนมาหาไอ้เก๋าเล็กไปเลี้ยงเลยว่ะ เอาใหม่ ลายนี้ ตีใกล้1 2 3ตกเอาเลย ยังไม่เจอเก๋าดอกแดงเลยนะท่านผู้ชม อยู่แก้ว มันกัดดีจริงๆก็ดีเนี่ย แต่ปลาไทยเนี่ย
แต่ก็ตัวแค่นั้น
เอาใหม่ โอ้ตรงนี้กองใหญ่อยู่ หินก้อนใหญ่อยู่แต่ว่า เราจะหาปลา ใหญ่ๆหน้าหินนะ หมายโซนโน้นหมายที่ชายเตอร์อยู่อะปลา เยอะเราก็จะละลานนะครับตีใส่แล้วก็ กรอก กระตุก ตีไป ให้มันตกลงไปนิดนึงนะ แล้วก็ ยกนะ ป้องกันไม่ให้เหยื่อตกหินไม่ให้เหยื่อเข้าซอกหินนะครับ ยกไปทีนึงแล้วก็ค่อยกรอ แล้วก็บอกมาสำรวจปลาใหญ่ เฮ้ไอ้ที่ได้มาคือ ตรงข้ามกับสิ่งที่จะทำทั้งหมดเลย ขนาดไซส์ปลาเก๋าก็ดูดิ อ่ะคุณผู้ชมโค้งสุดท้ายครับอีก20 นาทีสุดท้ายกับแชตเตอร์นะวันนี้ มัน เอาเป็นว่าหาปลาใหญ่ไม่เจอนะครับ หาปลาใหญ่ไม่เจอ ก็เลย เล่นปลาเล็กแทน <laughs> และเล็กเล็กเล็กจริงๆเล็กที่เห็นในคลิปอ่ะท่านผู้ชม ตัวไซส์แบบ ไซส์น่ารักมากเลยนะไซส์ตะมุตะมิมากอ่ะ โดนครับ โดนแล้วท่านผู้ชม อุ้ยหลุด หลุดเฉยเลย หลุดเฉยเลย นี่นะตัว ทำไมแชตเตอร์ ว่า น่าจะเป็นอังเกยท่านผู้ชม เข้ากอง กองเบลเลอร์เลย สายบัวตัวใหญ่ สายบัวใหญ่ นะครับ สายบัวใหญ่ ทำไมแชตเตอร์จิ๊กไม่เจอ เมื่อเช้าชัตเตอร์จิกไม่เจอเฉยเลย เชื้อเต็มเลยท่านผู้ชม
แรงทีเดียวเชียว
หมดแรงเลยทีเดียวเชียว นะครับท่านผู้ชมขึ้นฝั่งแล้วนะ เวลามีอยู่3 ชั่วโมงกว่าๆนะครับผมกับชัยเตอร์ก็ขึ้นฝั่งผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ท่านผู้ชมไปเจอปลา ใหญ่อยู่ ทุ่นเดิมนะทุ่นแรกเลยที่ไปกันนะครับไปลองดู ก็ มีปลาเดี๋ยวค่อยกลับมาซ้ำนะครับผลงานก็จะเห็นอยู่ในคลิปนั่นแหละตัว ไซส์ปลาตู้ตะมุตะมิมาก นะเดี๋ยวดูไซส์ปลา ที่ใช้เตอร์ เอาจากมีสายบัวที่ผมได้ไปเมื่อกี้นะ แล้วก็ ไซส์ปลาแบบ เนี่ยตะมุตะมิมาก นะ เหมาะกับทีมงานเรานะครับ ปลาไซส์นี้นะเอาโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ผมจะพาไปไหนก็ลองติดตามรับชมดูนะครับวันนี้มา test หมายนะไม่ได้มานานก็เลยมาลองดูนะครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ